มาไปแล้ว กินอีกแล้วครับ ตัวเป็นปลาตูหนาอีกนะครับเนี่ย เอาจริงๆด้วยครับผม โอ้จวดโอ้ตัวสวยเลยว่ะ ปลากระมง ไม่ใช่หางเรื่องเอาเร็ว โอ้ยข้างเรือ สวัสดีครับ3 โมงกว่าครับวันนี้ผมพามาตกหมายนี้นะครับ เอาคันใหญ่มาด้วยครับเผื่อตกปูดำครับเอาเบ็ดตะกร้อตาข่ายมาครับส่วนคันเล็กก็ตกปลานะครับคันตกปลานี่ผมจะตีไปแถวยอดไม้นะครับส่วนคันตกปูจะตีไปตรงกอจากตรงนี้ครับแต่ว่ากล้องมันมองไม่เห็นนะครับฝั่งนู้นตั้งกล้องไม่ได้ครับมันร้อนเดี๋ยวลองดูครับผมตีคันเล็กไปก่อนนะครับ เดี๋ยวลองเกี่ยวเหยื่อปลาตีคันเล็กไปก่อนดูครับ มีปลากับกุ้งเดี๋ยวผมลองเหยื่อปลาก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยประกอบคันปูนะครับ ไม่ถึงครับกะตีให้ถึงตลิ่งตรงนู้นครับ มันติด ไอ้ต้นกระถินนรงค์ครับผม ไม่ทีครับ น้ำตื้นนะครับ เรียบร้อยครับเดี๋ยวคันใหญ่เราใส่เบ็ดตะกร้อตาข่ายนะครับ คันนี้เราเกี่ยวตะกร้อตาข่ายนะครับ ตีไปตรงกอจากครับผม เกี่ยวเหยื่อเป็นปลาทูแขกนะครับ นี่ครับ นะครับลองดูครับ เรียบร้อยครับ ถ้าติดปูคันมันก็จะยวบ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 อย่างนี้ครับผม เปลี่ยนเป็นเหยื่อกุ้งครับ อันนี้มีขยับครับ น่าจะเป็นปูนะครับแต่คันนี้ไม่ใช่ตะกร้อตาข่ายนะครับเนี่ย โอ้ย มาไปแล้ว ปลาตูหนาครับตัวเบลอเลย โอ้ ปลาตูหนาตัวใหญ่มากครับ นี่ครับผม มาไปแล้วกิโล500นะครับเนี่ย เขาซื้อกันอยู่นั่น ปลาตูหนาครับผม ตัวเบ้อเร่อเลยครับ มาไปแล้ว นี่ครับ ปลาตูหนาตัวใหญ่มากครับผมต้อง ผูกแบตใหม่เลยครับกลืนครับตัวนี้ ผูกแบตใหม่แล้วนะครับ คันปูยังไม่ได้เช็คครับปลาทูหนานี่เดี๋ยวปล่อยก่อนนะครับ ตัวใหญ่จริงครับตัวนี้ ไปแล้วครับ บ้าไปแล้ว กินกุ้งนะครับเมื่อกี้ เก็บไปหมด เก็บคลิปไปหมด เดี๋ยวเช็คคันปูหน่อยนะครับ โอ้ย ปูเพียบครับ ป้าไปแล้วแต่เป็นปูไม่ขีดไฟเห็นไหมครับ3 ตัว เดี๋ยวผมปลดปูก่อนนะครับ มาเป็นแถวเลยครับ กินอีกแล้วครับ ตัวเป็นปลาตูหนาอีกนะครับเนี่ย เอาจริงๆด้วยครับผม อีกตัวแล้วครับ มาไปแล้ว ตัวใหญ่อีกแล้วครับ โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตัวที่สองครับ ตูหนาใหญ่อีกแล้วครับ
โอ้ นี่เขาได้ปลาตูหนาค่ะ ตัวใหญ่เลยค่ะ โอ้ ตัวใหญ่มากค่ะ
ตัวที่สองเดี๋ยวตัดปล่อยก่อนนะครับ
ผมไม่อยากปล่อยหรอก
สองตัวแล้วครับผม ป้าไปแล้ว
มันครบไหมให้ปล่อยตัว
มันอยากครบ
อุ้ย หายไปแล้ว หายไปแล้ว
ไปแล้วครับ
ไปตรงไหนอะ
มันไปเองมันแน่มันยังได้ สองตัวแล้วนะครับ 4 โมงกว่าครับ สุดท้ายผมต้องกลับมาหมายเดิมตรงแหลมเจ้าขรัวนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ไปมาสองหมายนี่ เจอแต่ปลาปักกระเป้าครับผม ปลากระเป้าทั้งนั้น มาครับ มาลองหมายนี้ดูครับ น้ำลงเยอะครับวันนี้ ลงเยอะกว่าทุกครั้งที่มานะครับ มารอลุ้นกันครับ อยู่ ปลาทรายไหมอะ ปลาอะไร ตัวแรกของวันนี้มาแล้ว มุดให้เร็วนะ มันมุดนะ
ไป
นี่ปลาทราย มาแล้วเห็ดโคนครับผมมาแล้ว
ปลาทรายตัวนี้ปลาทรายเยอะ
ตัวที่สองครับมาอีกแล้วติด อยู่ใช่ไหม ปลาทรายพี่ว่า โอ้จวดโอ้ตัวสวยเลยว่ะ น้อยเลยปลาจวดครับตัวสวยเลยครับมาโชว์หน่อยนู่นเดี๋ยวไปให้พี่ดีระวังยีหลืนเฮ้ยระวังระวังระวัง แหก แหกไหม
แหก ไม่เป็นไร
นี่ปลาจวดปลาจวดไซส์สวยครับผม ได้ได้นี่ปลาจวดนะครับโอเคผ่าน เอาอยู่ 4:30ครับได้เวลาหาปลาแกงครับเขาได้กันไปหลายตัวแล้วผมมัวแต่รำอยู่ครับไม่ได้ตกง่าย ไม่อยู่เหรอ อยู่หน่อยไม่ได้เหรอเอาก็เฉยได้อยู่ผมไม่อยู่
ยังน้อยอยู่
ไม่มีมีดจริงๆด้วยนี่
อ๋อตกน้าเลย
หมดงานเดี๋ยวหินนะ เอา มัวแต่รำอยู่ ไหนอะ ตรงไหนน้อย อยู่ไหมน้อย
เดี๋ยวหลุด
เอาของพี่ลงไปเกี่ยวเลยแม่นจริงๆไม้แรก
อยู่ไหมพี่เชษ
อยู่ อยู่ ครับ ผมลงไปเกี่ยวเลยครับ แมนเกิน ตัวที่สองโอ้ปลาทราย
ตัวที่สอง เอาไปมันร้อยหมดได้ต้องไปตักใหม่
โอ้ตัวลงไปเกี่ยวเจอเลย เจ็บวัน ปลาดึง โอ้
โอ้ยโดน
หลุด หลุด ยังไม่หลุด
รู้ไหมจ๊ะ
โอ้ อะไรวะ
โอ้ต่อใจตัวใหญ่โตเลย
บ้าไปแล้ว ครับผม ปลาทราย ปลาทรายปลาทราย
ลองไปเกี่ยวปลาทรายใหญ่กินครับผมนี่ สวยเลยครับเหยื่อแรกครับผมปลาไปแล้ว โดนอีกแล้ว แต่ว่านี่เกือบขาด มันอยู่ในหินเนี่ย
เยี่ยมมากเลยสายเป็นรอยหมดเลย้โอ
โอ สายเป็นรอย้ นี่ก็สายเป็นรอย
ตีไปช่วงไหนอะ ตีไปตรงไหนอะ
ปากหน้าเลยหนักเลย
ไม่ละ
สายเป็นรอยหมดเลยนี่โดนปลาใหญ่นี่มีโอกาสขาดเลยเนี่ยน้อย สายเป็นรอยหมดเลยอันนี้นะ
โอ้ยโดน อะไรเนี่ยนอนคนเดียว
นี่แบบเตาแก่ยี่ดิ นี่ไม่เจ็บ ลูก ทราย
โอ้ตัวใหญ่ๆนะ เดี๋ยวเยอะนิดเดียวดิ
เห็นไหมพี่ตัวใหญ่ไหม เอาต่อครับ พูดให้เร็วยกให้สู้ให้ติดปลามาแล้ว ได้แบบนี้ โอ้ โอ้
รัวด้วยกว่าด้วย
ได้
รัว
นี่ผมเห็นยกให้สู้ไว้ได้มันหลุดนะ
โอ้ปลากระมง กระมง
ไม่ใช่ห่างเรื่องเอาแล้ว โอ้ยข้างเหลือง สวย ข้างเหลืองนี่มาตกนี่มา เร็ว ข้างเหลืองข้างเหลือง
เดี๋ยวข้าเป็นพงอะไรวะ
มันเป็นผูเอาขาด
นี่แกรู้ได้ดิพี่นักวัน
ผมเชื่อได้ข้างเหลืองครับ
นักวัน
ฮะ
แกรู้ได้นี่นะ
แกดูได้ลองเล่นได้
ไหนเนี่ย
กล้องมาเปิดอย่าง
ไปแล้ว ทีวีขับไป2 ชุด
อืม
ผมขับไป1 ชุด นี่รูใหญ่เกินเหมือนแทงไม่เข้านะ
อ๋อตีลงไปบนหินเลยเนี่ย
แต่บอกนักกองเนี่ย
แม่นจริงๆ
น้ำขึ้นเหรอ
กำลังจะขึ้นแล้ว ปลามาแล้ว
นั่นนะว่าทุ่นเหมือนลอยไปถึงข้างบนนี่แหละ เนี่ยบ่ได้ขันแล้วเราเสียเวลาไอเนี่ยมัด อยู่
ต่อจริงๆด้วยตรงนั้นต่อไกลมาก
อยู่ไหม
ไม่รู้ ไม่อยู่
อยู่ไหมไม่รู้
ไม่อยู่
น่าเป็นปลาทรายแหละ โอ้อยู่ ฮ่า
โอ้
เนี่ย
ไหมก่อน
ปลาทราย
ไหมมา
กินไกลเนาะ ปลาทรายอีกตัวครับผม นี่ มือขวายาวกว่ามือซ้ายแล้วตอนนี้ ตัวที่นะ
ลาปลากวางไหนบอก
ตัวตีจนมือขวายาวกว่ามือซ้ายนะ
โป่งออกมานี่ ไม่ตันโป่งนะกวนนะ
ไม่พอมาใส่ในดิโน่ใส่ในลังโน่เตี้ยได้มันมีน้ำแข็งลังโกมันเจ็บ
ที่พลาด
ไม่มันสะดุดไปรอยต่อเชือก
น้อยละคมอยู่ไหนอะ
อยู่ในรถ
อ๋ออยู่ในรถด้วยใช่ไหมอ้าวพออ้าวพอไหม
เทน้ำไปก้อนกันนะ
เอาดึงดึงดึงเอาดึงดึงดึง ดึงปลาทราย
ทกครับ
อยู่ตรงนี้นะปลา
คิดแต่ผมยอมแพ้ง่ายๆฮะ
ปลาทรายเนี่ย
ตีไปที่เขาบอกว่ามีปลา
คิดแต่ผมยอมแพ้
พี่ยอมเลย
โอ้เอาเกี่ยว
เมื่อกี้ของพี่ตัวเล็กอันน่าจะตัวใหญ่ด้วย มันเกี่ยวเหมือนกัน อุ้ย
เดี๋ยวไม่หมดเดี๋ยวเชื่อจ้ะเฮ้ย ดูนะ
มีปลาอยู่ตรงนี้ นี่มาอีกแล้ว นี่
ทำไมของเรามันไม่กินแล้ว
ตัวที่3ของวันนี้ครับ ได้แนวเหนื่อยแล้วครับตอนนี้6 โมงกว่าแล้วครับ6:30กว่าได้แล้วครับเหลือเหยื่อบนฝากระติกอีก 3-4 ชิ้นเดี๋ยวใช้หมดมาดูกันว่าเราจะ ยังได้ปลาอยู่ไหมครับเหนื่อยแล้วครับ ไม่ใช่พอพูดแต่แบบเดียวนะว่าแล้ว <laughs> ขาดทั้งชุดบ้าเลย ขาดเลย ทั้งชุดเฉย
นี่ทำไมไม่วิ่งกว่าเออเดี๋ยวเราร้อยเลย
ว่าอยู่ การแสดง กลับแล้วครับวันนี้ พูดไม่ทันขาดคำครับขาดทั้งชุดเลยครับผมเมื่อวานได้ปลาไหลไป2ตัวโดยใหญ่นะครับน้ำจืดวันนี้น้ำเค็มก็ได้พวกปลาเล็กๆไปพอได้แกงอยู่นะครับไปก่อนนะครับขอบคุณที่ติดตามชมครับสวัสดีครับ